Certificate ดูตั้งแต่ ควบคุมทุกสิ่งอย่างดูแลทุกอย่างจนมาเป็นสินค้าแล้วยังไม่จบเท่านั้น ดูแลรถขนส่งดูแลการขนส่งการขนส่งสะอาดไหมสะดวกไหมดีไหมดูแลจนกระทั่งสินค้าถึงมือผู้ขายดูแลผู้ขายจนผู้ขายขายได้ถึงมือผู้ซื้อ นี่เป็นสิ่งที่ครูทำมาตลอดจะสี่ปี ครูถามว่าคุณเคยเห็นครูลดละตรงไหนบ้างครูถามกลับไปว่าคุณเห็นครูบกพร่องด้านไหนบ้าง ใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาสำหรับตัวครูครูไม่เคยบกพร่องเลยสักเรื่องเดียว การที่เราจะประสบความสำเร็จเป็นคนระดับโลกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างถาวรนะคะเราต้องวางแผนเอาไว้แล้วค่ะเราต้องวางแผนวางระเบียบวางจัดระบบของเราไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าครูค่ะเป็นคนที่จะคิดต่างทำอะไรไม่เหมือนใครถ้าครูวางระบบไว้แล้วจบเลยค่ะระบบต้องเป็นไปตามที่ครูวางเท่านั้นเพราะเรารู้เลยเรามองภาพออกเลยว่าถ้าเราวางระบบแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างอย่างเช่น ทำไมครูจะต้องไปเชียร์พี่น้องทุกคน ฟังนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ ครูทำงานก็เหนื่อยร่างกายพอแล้วเหนื่อยกำลังเหนื่อยพลังเหนื่อยสมองเหนื่อยทุกอย่างเพราะเราอะลงกาย เราลงใจแล้วเราลงกาย การมาเชียร์พี่น้องเราต้องใช้ประสาทสัมผัสทุกส่วนในการดูการฟังคิดและวิเคราะห์ ไม่ใช่ดูใครลวกๆบางคนนะคะครูดูแล้วครูบอกว่าคนนี้ผ่านละครูก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปเชียร์เขาอีกนะคะผ่านไปประมาณเป็นสิบไลฟ์ครูถึงได้เข้าเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่ใช่ว่าเขาให้ ไม่ได้ให้เรื่องสำคัญนะคะเป็นเพราะว่าครูค่ะจะต้องไปดึงคนตัวเล็กตัวน้อยจะต้องไปช้อนคนตัวเล็กตัวน้อยให้ขึ้นมาได้อย่างเขาครูจะต้องไปเชียร์ไปส่งพลังไปดึงพลังเขาทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาผงาดเป็นคนตัวใหญ่ให้ได้นั่นคือการทำงานของครูหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเมื่อก่อนครูเชียร์ครูเชียร์ครูพูดจนคุณดังจนคุณปังไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะคนที่ตัวเล็กตัวน้อยที่กำลังก้าวเข้ามา เพิ่งเปิดบินยี่สิบกล่อง ครูเชื่อว่าคนต่างๆเหล่านี้มีศักยภาพ ครูต้องไปใส่ต้องไปให้พลังเขาให้เขาขึ้นมาเหมือนคนที่เขาสำเร็จให้ได้ นี่เป็นสิ่งที่ครูทำมา สามสี่ ปีตลอดแต่เมื่อไหร่ที่คนที่สำเร็จแล้วพร้อมจะไปพอแล้วอิ่มตัวแล้วไม่เอาแล้วเราต้องพร้อมปล่อยเขานะคะ เราอย่าบอกว่าเราปั้นเขาขึ้นมาทุกอย่างค่ะมันเป็นไปตามสิ่งที่ถูกจัดสรร นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้ทุกคนนะคะยึดแนวทางการทำงานแบบเดียวกันกับครูเพราะมัน ถ้าเราจะประสบความสำเร็จมันต้องทำ ครูค่ะก็เลือกที่จะไปเชียร์คนตัวเล็กตัวน้อยที่ครูไม่รู้จักที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆหรืออะไรอะค่ะครูมีโทรศัพท์ทั้งหมดสามเครื่องบอสอีกหนึ่งเป็นสี่ เราเชียร์พี่น้องคนละเครื่อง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 แต่เราอะค่ะอยู่กับพี่น้องเราครบหมดเลยสี่คน แต่เราไม่สามารถไปบอกพี่น้องเราได้ว่าตอนนี้อยู่กับบอสพี่อูนะใครก็ตามแต่ที่บอสพี่อูเข้าไปชมคุณค่ะคุณไม่ต้องห่วงนะครูอยู่กับบอสพี่อูนั่นแหละ หรือใครก็แล้วแต่ที่ครูกำลังชมคุณอยู่บอสพี่อูก็ชมอยู่กับครูนั่นแหละ เราช่วยพี่น้องเราแบบนี้เสมอ คุณดูผลลัพธ์สิคะมันกลายเป็นว่าพี่น้องเรามีพละกำลังอยากออกมาไลฟ์อยากออกมาสร้างตัวตนอยากออกมาบอกสิ่งดีผู้คนตลอดเวลาเพราะเขาได้กำลังใจจากบิ๊กจากคนตัวใหญ่ จากเจ้าของแบรนด์จากผู้บริหารพี่รุ่งพี่หนุ่มพี่ป่านพี่แดงอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ครูทำแล้วประชุมผู้บริหารตลอดเวลาว่าเราจะทิ้งลูกเราไม่ได้ถ้าลูกเราคนไหนตกเราต้องไปช่วยช้อนช่วยยกแต่เราจะไม่เคยไปบังคับลูกเราเลยค่ะ เราจะไม่เคยบอกว่าเป็นไรจิตตกทำไมไม่ทำสม่ำเสมอทำไมไม่ออกมาไลฟ์ตลอดไลฟ์คนกำลังติดทำไมต้องเลิกเราจะไม่พูดค่ะ เราจะไปช่วยเชียร์ช่วยดันคุณเหมือนเดิมคุณมาไลฟ์เราจะเข้าเชียร์คุณมาโพสต์เราจะช่วยดัน เราทำงานแบบนี้ค่ะ ระบบลมใต้ปีกมาจากการที่ครูคิดด้วยสมองอัจฉริยะของครูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ว่าทำคนเดียวแม่งไม่ปังเว้ยวันที่ครูขายคนเดียวครูเริ่มสร้างทีมโดยการที่คนเขาซื้อไปอะค่ะ เขาซื้อไปวางที่ร้านบ้างแหละเขาซื้อไปลองบ้างแหละเขาซื้อไปให้พ่อแม่เขาบ้างแหละ ครูเริ่มคิดในหัวว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันรวยยาก มันต้องมีระบบการตลาดแบบเป็นทีม เป็นสาย ครูเริ่มเลย ครูเป็นคนที่ชอบคิดเร็วทำเร็ววางแผนออกแผนออกแบบแปลน อย่างเงี้ยค่ะ